สวัสดีค่ะ วันนี้แวนดี้จะมา unboxing นะคะ เครื่องเกมเก่าแก่เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยชื่อของเขาก็คือ PAWKY BOX นะคะ ช่วยอ้าวผิดด้าน <laughs> ด้านนี้นะคะ PAWKY BOX นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องเกมที่แวนดี้สั่งมาจาก ไกลเลยนะคะ ก็คือประเทศจีนนะคะ แล้วก็กว่าจะได้ของเนี่ยก็ค่อนข้างนานเลยนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยติดโควิดระบาดที่จีนหรือเปล่าเขาล็อกดาวน์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ก็ได้ของช้านิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องเกมที่รวบรวมเกมหลากหลายมากๆ อยู่ในนี้นะคะ มีมากกว่า ห้าหมื่น เกมเลยนะคะ เยอะไหม เยอะมากๆเลยนะ เนี่ยมีเกมของ Famicom นะคะ ก็เอ่อ Family Computer ที่ Wendy เคย unboxing ไปนะคะ เผื่อใครยังไม่เคยดูก็ดูได้ตามลิงก์นี้นะคะ แล้วก็มีเครื่อง Game Boy นะคะ Game Boy Color เครื่อง พี เอส วัน นะคะ เครื่อง พี เอส พี Neo Geo นะคะ ห้าละ หก เอ่อ แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะคะ บรรจุอยู่ในกล่องอันนี้นะคะ PAWKY BOX ตัวนี้เนี่ยมีด้วยกันนะคะ ยี่สิบ ภาษาเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีติดตั้ง Google Play Store ให้ด้วยนะคะ ก็สามารถโหลดฟังเพลงดูหนังได้เลยนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ คุณสมบัติของเขาอ่ะ <laughs> ถ้างั้นนะคะ เดี๋ยวเวนดี้นะคะ จะลอง unboxing นะคะ เวนดี้สั่งสีฟ้ามานะคะ จริงๆเขามีด้วยกันเนี่ย ห้าสีนะคะ มีด้วยกันห้าสี แต่เวนดี้สั่งสีฟ้า ไม่รู้ว่าที่ร้านเนี่ยจะส่งมาให้เวนดี้สีอะไรนะคะ เดี๋ยวต้องมาเช็คดูกันก่อน <laughs> จะสีฟ้าหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวแวนดี้จะลองเล่นเกมนะคะใน Pocky Pocky อะไรนะ PAWKY BOX นะคะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ อ่ะ แล้วก็เอ่อมาดูกันนะคะว่ามีเกมอันไหนที่ทุกคนรู้จักกันบ้างนะคะ ไปกันเลย มาแล้วนะคะ มีด้วยกันสองจอยนะ อ่ะ มาแล้วนะคะ นี่ก็คือรายชื่อของเกมนะคะ มี Nintendo Switch นะคะ เนี่ยข้างๆนี้เขาจะเขียนปีด้วยค่ะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ ตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แล้วนะคะ มีเกมด้วยกันนะคะเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง เกมนะคะ อ่า เยอะมากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เครื่อง เอ็น อี ซี นะคะ มีด้วยกัน ห้า เกม อืม นี่ Wonder Swan นะคะ หน้าตาของเครื่อง Wonder Swan Color นะคะ เก้าสิบเอ็ด เกม ตั้งแต่ปี สองพัน แล้ว เยอะมากๆ เยอะมากๆ Atari นะคะ เครื่อง Atari นะคะ มีด้วยกัน หกร้อยสี่สิบสาม เกมนะคะ ตั้งแต่นู่น Atari หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อันนี้ก็ Atari หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ เจ็ดสิบสาม เกมด้วยกัน Atari เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ หกสิบสี่ เกม หน้าตาเครื่องเกมเก่าแก่มากเลยนะคะ อันนี้ Atari เหมือนกันนะคะ คล้ายๆเครื่องพิมพ์ดีดเลย อือฮึ หน้าตาที่คุ้นเคยนะคะ อันนี้ก็คือเกมบอยนะคะ Game Boy Advance มีด้วยกันเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด เกมเลยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็ Game Boy Color นะคะ ที่แวนดี้ได้พูดไป ห้าร้อยสี่สิบแปด เกม นี่นะคะ Sega นะคะ Genesis นะคะ ตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดเก้า แล้ว หน้าตาของเครื่องนะคะ นี่ พี เอส พี ก็มีนะ นะคะ PlayStation นะคะ PlayStation วัน เนี่ย หน้าตาของเครื่องเกมนะคะ PlayStation วัน Sega สามสอง เอ็กซ์ นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ คือทั้งหมดที่เวนดี้โชว์ให้ดูเนี่ยก็คืออยู่ข้างในนี้นะคะ PAWKY BOX นะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเลือกสักอันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะเอาเครื่องเกมอันไหนดี PlayStation PlayStation วันแล้วกันนะคะ คุ้นเคย <laughs> อันนี้นะคะก็คือเกมนะคะที่อยู่ใน PlayStation วันนะคะ เอ่อ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็คือกล่องหน้าตาของกล่องเกมสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ เล่นได้สองคนนะ แล้วก็อันนี้ก็คือหน้าตาของเกมนะคะ อืม นี่ โบราณมากเลยอ่ะ นี่ก็เกมต่อสู้นะคะ เตะบอลก็มี อันนี้นะคะ เมกาแมนนะคะ เมกาแมน ใครเป็นแฟนของ เมกาแมน บ้าง เนี่ย นะคะ <laughs> หน้าตากล่องนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือได้หนึ่งคนนะคะ เขาก็เขียนไว้แล้ว เอาเกมต่อสู้ต่อสู้แล้วกันนะคะ เยอะมากๆเลย <laughs> เอาเป็น Marvel นะคะ สู้กับ Capcom Capcom Spider-Man ว้า หน้าตาแบบโบราณมากเลยอ่ะ อ่าคุ้นเคยไหมคะ เหมือนอยู่ในเกมตู้อ่ะ สมัยก่อนอ่ะ <laughs> อ่ามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว วันนี้หาปุ่มตั้งนาน เออ ได้แล้ว ฮอก อ่ะ ต้องเลือกตัวละครแล้วนะคะ หนึ่งคน เดี๋ยวแวนดี้เลือก partner ของแวนดี้ด้วยนะคะ เอาใครดีอ่ะ กัปตันอเมริกา วีนอมเหรอ อืม วีนอมนะคะ เมนู เอาแบบ normal ก็พอนะ โอเค ต้องสู้แล้วนะคะ เหมือนเกมตู้ในสมัยก่อนเลยนะ อืม พอมาถึงโดนเลย โอ้ โอ้ย โดนไหม ไม่โดน โอ้ พุ่ง อ้ายโดนพุ่งอ่ะ หมุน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  เออ อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง โอ้ย โอ้ยไม่โดน อู้อ้าโดนทุ่ม โอ้ย นอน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  โอ้ย ไม่ นอนล็อก สู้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  ชนะนะ โอ้โคตรเมื่อยนิ้วเลยอ่ะ เอาเกมไหนดี งั้นเดี๋ยวเวนดี้จะลอง เออ เอานี่ละกันนี่นะคะ โบราณมากเลยนะ เกมเก่าแก่มากเลยนะคะ อุ้ยมาเพียบเลย อู้ ก็ก็ ไปไป อาชัว อู โอเค เดี๋ยววันนี้จะไปลองเล่นเกมอื่นบ้างนะคะ มาริโอแบบรถแข่งนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองเล่นดูนะ ดูสิจะเล่นรอดไหมเนี่ย <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ แวนดี้เอาแบบ นี่แล้วกัน ป้อง โอ้ย โอเค โอ้ซิ่งมาก อ้า หลุดโค้ง อ้า อุ้ยชนชน ซิ่งครับ โอ้ย มาริโอขับรถนะคะ โอ้สิ โอ้ย อ้า แพ้ โอเค อันนี้ก็อีกเกมหนึ่งนะคะ ที่ลองเล่นนะคะ Super Mario แบบขับรถนะคะ อ่ะ อาลาดินนะคะ อืม เริ่มเกมนะคะ อ๋อ รถรถระเบิด โอเคค่ะ ก็เกมที่เวนดี้ลองเล่นไปทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเกมที่อยู่ใน PAWKY BOX นะคะอ่ะก็ดูเก่าแก่ดีเนาะนะคะ คุ้นเคยด้วยนะคะ บางเกมเนี่ยก็ คุ้นเคยเหมือนตอนเล่นในสมัยเด็กๆนะคะ <laughs> โอเค แล้วก็เวนดี้ก็หวังว่าคนดูนะคะจะชอบคลิปนะคะ unboxing อันนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีแค่ตัวกล่องเกมนะคะ PAWKY BOX เนี่ยก็สามารถต่อเข้ากับทีวีได้เลยนะคะ หรือไม่ก็จอมอนิเตอร์ก็เล่นได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะ ไม่ยุ่งยากด้วย นะคะ ถามว่าคุ้มไหมกับอันเนี้ยเวนดี้ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเกมนี่เยอะมากนะคะ แล้วก็เครื่องเกมสมัยก่อนๆที่เวนดี้ยังไม่รู้จักเนี่ยก็หลากหลายมากๆด้วย โอเคค่ะ ไว้เจอกันอีกทีคลิปถัดไปนะคะ ส่วนวันนี้ บ๊ายบาย